สวัสดีค่ะ 안녕하세요 พบกับบอกเล่าเกาหลีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบสอง แล้วค่ะ เอ่อสำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้คำว่า 겠 กันค่ะ อันที่จริงเนี่ยหัวข้อนี้เคยทำเป็นคลิปในเพจเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าเอออยากจะปรับปรุงเนื้อหาให้ละเอียดแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ค่ะ เอ่อคำว่า 겠 เนี่ยเป็นคำที่ถูกใช้ในไวยากรณ์หลากหลายรูปแบบมาก แล้วก็เอ่อเป็นคำที่ค่อนข้างจะเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดความหมายของสิ่งที่เราต้องการจะสื่อหรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะพูดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดจะค่อนข้างยิบย่อยพอสมควร มีกันทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่า 겠 จะสามารถใช้ในไวยากรณ์แบบไหน แล้วก็มีความหมายอะไรกันบ้าง เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคือเอ่อใช้ 겠 ในประโยคคำถามค่ะ โดยจะเป็นคำถามเชิงถามความเห็นหรือว่าขอร้องอีกฝ่ายให้ทำอะไร หรือว่าทำแบบนี้ได้ไหมนะคะเอ่อมักจะใช้กับไวยากรณ์ อาอจุตะ อาอจุตะนะคะ ซึ่งเป็นประโยคขอร้องว่าขอให้ฝ่ายขอให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยทำอะไรให้เรานะคะ และตำแหน่งของคำว่า 겠 เนี่ยจะอยู่หลังคำกริยาจุตะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 오늘 우리 집에 와 주시겠습니까? 오늘 우리 집에 와 주시겠습니까? วันนี้มาที่บ้านของฉันได้ไหมคะ นะคะ 일이 너무 많아서 좀 도와주시겠어요? 일이 너무 많아서 좀 도와주시겠어요? มีงานเยอะมากช่วยหน่อยได้ไหม นะคะข้อที่สองนะคะ ใช้ในประโยคที่บอกความตั้งใจหรือว่าบอกจุดมุ่งหมายของผู้พูดว่าอยากจะทำอะไร เหมือนเดิมนะคะ ตำแหน่งของ 겠 เนี่ยจะอยู่หลังคำกริยา และก็เพื่อเพิ่มระดับความมุ่งมั่นนะคะ เราอาจจะสามารถเอาไวยากรณ์ อาออยาเกตะเพิ่มเข้ามาด้วย ยกตัวอย่างเช่น 난 이 가방을 꼭 사야겠어. 난 이 가방을 꼭 사야겠어. ฉันจะต้องซื้อกระเป๋าใบนี้ให้ได้เลยนะคะ 이 일을 제가 하겠습니다. 이 일을 제가 하겠습니다. งานนี้ฉันทำเอง เห็นไหมคะ บอกความตั้งใจของผู้พูดว่างานนี้ฉันจะเป็นคนทำเองนะคะ ข้อที่สามนะคะ ใช้ในประโยคที่บอกความเห็น ความรู้สึก หรือว่าความคิดของผู้พูดหลังจากที่ได้รู้ได้พบได้เห็นอะไรมา ยกตัวอย่างเช่น 선생님 오시면 고맙겠군요.
선생님 오시면 고맙겠군요 นะคะ ถ้าคุณครูมาก็จะขอบคุณนะคะ แสดงว่าคนพูดเนี่ยเชิญคุณครูมาหรือว่าได้รู้ได้เห็นมาว่าคุณครูอาจจะมานะคะ แต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะมาจริงไหมก็เลยบอกว่าถ้ามาก็จะขอบคุณนะคะ 해외 생활이 쉽겠어요? 해외 생활이 쉽겠어요? ชีวิตในต่างประเทศง่ายเหรอ นะคะ ก็คือหมายความว่าคนพูดเนี่ยได้รู้หรือได้เห็นหรือว่าเข้าใจว่าชีวิตในต่างประเทศเนี่ยไม่ง่ายก็เลยพูดแบบนี้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ใช้ในประโยคที่บอกการคาดเดาของผู้พูดนะคะ โดยอิงจากสถานการณ์ณเวลาที่พูดตอนนั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 겠 ก็จะอยู่หลังคำกริยาหรือคำคุณศัพท์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เราเพื่อนเราไปเที่ยวมาแล้วเราดูรูปที่เพื่อนไปเที่ยว แล้วเราก็พูดว่า 이번 여행이 재미있었겠어요. 이번 여행이 재미있었겠어요. ไปเที่ยวครั้งนี้ดูน่าสนุกนะ นะคะ คือคนพูดเนี่ยไม่ได้ไปด้วย แต่ดูรูปแล้วเดาว่าน่าจะสนุกนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นพ่อดูผลสอบของลูกแล้วก็พูดว่า 이번 시험이 어려웠겠네. 이번 시험이 어려웠겠네. นะคะ ข้อสอบครั้งนี้น่าจะยากนะ คือพ่อเนี่ยไม่ได้สอบ แต่ดูผลสอบลูกแล้วอาจจะคะแนนไม่ค่อยดีก็เลยเดาว่าการสอบครั้งนี้น่าจะยากนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ใช้พูดถึงเหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ค่ะ 겠 จะอยู่หลังคำกริยาหรือคำคุณศัพท์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 오늘은 날씨가 맑겠어요. 오늘은 날씨가 맑겠어요. วันนี้อากาศจะแจ่มใสนะคะ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดในเวลาอันใกล้ใช่ไหมคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ 오 분 뒤에 수업 시작하겠습니다. 오 분 뒤에 수업 시작하겠습니다. อีกห้านาทีจะเริ่มเรียนนะคะ ข้อที่หกค่ะ ใช้พูดถึงความเป็นไปได้หรือว่าระดับความสามารถอะไรสักอย่างในความคิดของผู้พูดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 이걸 어떻게 혼자 먹을 수 있겠어요? 이걸 어떻게 혼자 먹을 수 있겠어요? นี่จะกินคนเดียวหมดได้ยังไงนะคะ คือคนพูดเนี่ยประเมินแล้วว่าคนเดียวน่าจะกินไม่หมด อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ 이 옷에 세 사람도 들어가겠어. 이 옷에 세 사람도 들어가겠어. เสื้อตัวนี้ใส่เข้าไปสามคนยังได้เลยนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ใช้พูดถึงสภาพ หรือว่าสถานการณ์บางอย่างในความคิดของผู้พูด เป็นการพูดแบบอ้อมๆด้วยความสุภาพค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งคำในประโยคจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่ก็ใช้พูดกับผู้ใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 잘 알겠습니다. 잘 알겠습니다. รู้แล้ว ทราบแล้ว 아직 모르겠습니다. 아직 모르겠습니다. ยังไม่ทราบ ยังไม่รู้นะคะ 더워서 미치겠어요. 더워서 미치겠어요. ร้อนจะแย่อยู่แล้ว หรือว่าร้อนจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วนะคะ 배고파 죽겠어. 배고파 죽겠어. หิวจะแย่แล้ว หิวจะตายอยู่แล้วนะคะ ข้อที่แปด ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ใช้ในรูปแบบของประโยคที่เป็นรูปประโยคพื้นฐานที่ใช้กันในชีวิตประจำวันบ่อยๆ จนกระทั่งเป็นประโยคที่ติดปากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 처음 뵙겠습니다. 처음 뵙겠습니다. ยินดีที่ได้พบกัน เออเป็นประโยคที่พูดในสถานการณ์ที่เอ่อเจอกับใครเป็นครั้งแรกนะคะ 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. จะเริ่มรับประทานแล้วนะ จะเริ่มกินแล้วนะ เป็นประโยคติดปากของคนเกาหลีเวลาเขาจะพูดเวลาที่จะเริ่มรับประทานอาหารนะคะอ่าเอาละค่ะ สำหรับเนื้อหาของการใช้คำว่า 겠 ในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ค่ะ เอ่อเก็บไปทบทวนลองฟังซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ แล้วก็ลองเอาไปใช้ในหลายๆสถานการณ์ที่ต่างกันดูค่ะ เหมือนเดิมเช่นเคยมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ